หวัดดีจ้า มื้อนี้ยายจาไมก้าพาม่วนเด้อจ้าเด้อ มื้อนี้ยายเตรียมของสิไปศีลยาปู่ หลานสิไปทหารเด้อจ้าเด้อ วันที่ 3 นี่แหละ ไปศีลยาปู่ไว้เด้อจ้าเด้อ ไปบอกไปกล่าวเพิ่นเนาะ มาขนของออกไปแล้วเด้อจ้า ไปออกยาปู่เด้อจ้า รถสาวจื้ยมาฮับไปจ้า เด้อจ้า มาฮอดยาปู่แล้วเด้อจ้าเด้อ
มีความอดทน ก่อนนี้ยังว่าไปเบิดทหาร
จ้า
ไป
สามดอกเลยเนาะ
นี่คือสูงคือบ่อยู่ว่าหันจอยๆ ได้อีก จ้าเด้อ มา เด้อกวดน้ำ เด้อกวดน้ำสองขวดอยู่ เลี้ยงมะเขือเด้อจ้าเด้อ ลูกหลานสิไปทหารให้ปกปักรักษาลูกเต้าลูกหลานเด้อจ้าเด้อ เออ หลานชายล่ะ เด้อจ้า ปกปักรักษา นี่เลยจ้า เลี้ยงเพิ่น
เขาแดงเขาว่ามันมีประโยชน์ เขาบ่ไม่กินดอก
เด้อจ้าเด้อ เพิ่นกินเพิ่นอยากยิ้มให้เต็ม นำรักสมรักษาลูกเต้าลูกหลาน ไปทหาร ให้ตลอดปลอดภัย เออ นำปกปักรักษาเด้อ
มันออกไปแล้วดิ
<laughs>
ทหาร 91723
นี่เลยจ้า ทหารหลานชายจ้า เออ หลานชายอยู่เป็นทหาร
ยังบ่ซื้อ
86 วันบ่
คันซื้อก็ถือว่า 2772
อันแต่เลขออก
แม่นบ่
ว่าจะได้เกาะ
ว่า 172 บัดนี้ก็ 10 พอดี
172 เด้อจ้าเด้อ ออกจากในถุง
มันออกไปทั่วทีปเนาะ
อุ้ย 17
ไปล่ะ หลานชายไปแล้ว ลาแล้วก็ไปเฮือน ไปซานกัน ไปกินกันอยู่เฮือนเด้อจ้าเด้อ เด้อ รักสมรักษา ลูกเต้าลูกหลานให้อยู่ดีมีแฮงเด้อจ้าเด้อ บัดนี้
ให้อีแม่สาวให้มีดปากแจกมันนั่นแหละ
<laughs> ฮอดเฮือนแล้วบ่แลสิเลี้ยงพี่เลี้ยงน้องเด้อจ้าเด้อบัดนี้ เอาไปย่างเลี้ยงพี่เลี้ยงน้องกินบัดนี้ ลูกวิทย์สิมาเฮ็ดกินเฮ็ดอยากซอยเด้อจ้านี่ มาจ้า
ถ้าอีหลีนะ
อีหลีว่ะ
อีหลีอีเหล่น
อีหลีเลย รักนะจุ๊บจุ๊บ วิทย์ ของอันแม่ครัวห่อหยังล่ะวิทย์
ฮะ
แม่ครัวห่อหยังล่ะ
แม่ครัวกับห่อได้กิน
นี่จ้าเด้อ นอลูกวิทย์นี่ เออ ไม่ใช่หยังก็เป็นหมด
อันนี้เฮ็ด
ย่างให้หมู่เพิ่นกินเด้อจ้าเด้อ
หัวปลามาจากสารคาม คันพ่อครัววิทย์มานี่โอ้ย
เออ แจ๋วเลยยาย
บ่ผู้เฒ่านี่
เอ้ย สบายเลยแหละ สบายเลย
ชื่นชอบมาก
ชื่นชอบมาก รักนะจุ๊บจุ๊บ ลูกหลานเขยถามหาอยู่ หลานเขยวิ่งว่าแม่ครัวยายบัตรไปไสน้อ
เออ ยายให้อันนี้ เออ เงินยายจาไมก้านี่มีงานสังสรรค์อยู่เรื่อยเลยเนาะ ตุ้มโฮมอยู่เรื่อยเลย
โอ้ย ลูกหลานไปวิทย์กะบ่ได้เฮ็ดแล้ววันนี้
หลานไปวิทย์ก็กินแต่ต้มเนี่ย
กินแต่ต้ม
ตาทองว่ะ
เจ้า
หลานไปวิทย์ละกินแต่ต้มเนี่ย มีงานสังสรรค์ดูเนาะ ดี มีซุมื้อแน่นะ เฮาจั่งสิบ่ได้ล้างถ้วย ย่างละ งาม เป็นตาแซ่บเนาะ
แซ่บ ไปสองแก้วบอกหมองเนี่ยพอปูมาใส่แล้วโทษจะเบิ่งมันสิไปทางใด
ต้องให้เบิ่งส่ำนี้เลยเด้อค่ะพี่น้อง
ไปล้าง ไปล้าง
ยายปู่ เอ้ย ออกยังพ่อปู่ หลานสิไปทหาร ส่ำนี้ล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ